แชมป์มึงต้องขับรถสีเหลืองเว้ยแล้วมึงจะดีจะมีเขาเรียกนะจะเสริมดวงให้กับมึงตอนแรกโทรก่อนเว้ยสองสามสายเราก็บอกตอนแรกเราก็เรียกพี่แหละพอโทรเริ่มไม่รับบอกไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไม่รับกูวะเวลาจำเป็นตอนนี้กูไม่ไหวแล้วกูอยากเปลี่ยนล้อชิบหายใจจะขาด Vlog นี้ฮะเป็น vlog ทำรถตัวเองอีกแล้วครับคือคันเก้าเก้าสองอ่ะเราใช้อยู่แล้วก็ตอนนี้มันได้มีการขายเขาเรียกอะไรนะมีคนจองแล้วเราก็รู้สึกว่าลูกค้าคนที่จองเราเนี่ยมีสิทธิ์โอกาสผ่านสูงเราก็เลยเอารถมาเก็บรายละเอียดในเรื่องของฟิล์มกันรอยเสร็จปุ๊บเราก็ปิ๊งไอเดียว่าในเมื่อคันนี้มันยังไม่ออกแล้ววันนั้นเอาไปขับแล้วรู้สึกชอบบวกกับซินแสบอกว่าแชมป์มึงต้องขับรถสีเหลืองเว้ยแล้วมึงจะดีจะมีเขาเรียกนะจะเสริมดวงให้กับมึงงั้นจัดเลยครับใช้ใช้สีเหลือง Racing Yellow คล้ายๆกับคันนี้เลยครับเพื่อจะได้ให้มันเป็นตัวตายตัวแทนกันก็ตั้งแต่มีคันนั้นมาก็ก็ดีนะเราก็รู้สึกว่าเราใช้รถแล้วเราก็รู้สึกสบายใจสีที่เราชอบด้วยบวกกับความเชื่อที่เราเชื่อเราก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนคันนี้เป็นสีเหลืองเดียวกับนั้นแต่มันจะเฟี้ยวหน่อยคันนี้เป็นหลังคาแดงไงแล้วก็เป็นสีเหลืองก็เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเป็นยังไงตอนนี้เราอยู่ที่ Wrap Area ตอนนี้เรามาเลือกสีนะฮะสีมีให้เลือกเพียบเลยทั้งด้านทั้งเงานะฮะของ Wrap Area แต่เราสั่งไปเรียบร้อยแล้วแหละได้คุยกับทางพี่โอเรียบร้อยแล้วครับว่าเฮ้ยผมอยากได้เหลือง Racing Yellow พี่สั่งมาเลยก็ได้เป็นสีนี้ฮะนี่ก็น่าจะสวยนะออกมาก็น่าจะสวยดีเป็น Porsche อีกคันหนึ่งก็เดี๋ยวสั่งลิ้นคาร์บงคาร์บอนเพิ่มไว้ใช้งานครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสำหรับวันนี้เจ้า Porsche Boxster ผมนะครับก็ wrap สีให้เหมือนกับเก้าเก้าสองแหละตอนนี้มันกำลังไล่เซตตัวนะครับเอารถมาจอดตากแดดเพื่อให้เห็นก่อนว่าสิ่งที่เราติดไปเนี่ยมันมีดีดตรงไหนบ้างมีพองตรงไหนบ้างจริงๆระยะเวลาในการ wrap รถหนึ่งคันเนี่ยจริงๆเขาใช้ระยะเวลา wrap ทั้งคันเนี่ยประมาณวันหนึ่งถึงสองวันนะฮะไม่เกินแต่ประเด็นในเรื่องของระยะเวลาในการ wrap เนี่ยเอาให้ชัวร์ผมก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยพี่จอดไว้ก่อนเลยเพราะอะไรรู้ไหมอย่างเงี้ยมันจะไล่ดีดออกนะฮะเนี่ยดีดออกแล้ว ดีดออกหรือว่า เป็นฟองอากาศอันนี้คุณต้องทำใจทุกครั้งที่คุณใช้รถ wrap นะฮะเพราะว่าคุณจะให้เหมือนสีรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้แต่ผมว่าใกล้เคียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับคนที่ อยากจะใช้รถ wrap เนี่ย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 เห็นไหมมันก็จะเกิดจุดอับนะฮะเนี่ยหลุดเป็นเรื่องปกตินะฮะก็ทิ้งไว้ให้เขาแก้งานเก็บงานนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสวยดีเหมือนกันนะนะมันเปลี่ยนเป็นคนละคันเลยครับสำหรับเจ้า Porsche Boxster ของผมคันนี้เดี๋ยวเรามีการเอาไปแต่งเพิ่มเติมอีกเล็กๆน้อยๆตามสไตล์ผมแล้วกันผมชอบนะมันเป็นเหลืองหลังคาแดงน่าจะคันเดียวในไทยด้วยไม่มีใครที่ทำแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วกันก็ขอบคุณ Wrap Area ไว้ด้วยแล้วกันที่ให้เรามาตรวจเช็คงานก่อนเบื้องต้นพอดีแวะมาวันนี้ก็มาตรวจเช็คงานครับที่มันพองอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเก็บงานให้อีกหนึ่งรอบนะฮะก็รอชมตอนเสร็จแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ร้านกายเจ็ดสองนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าแบบนี้วันนี้เรามาติดตั้งลิ้นคาร์บอนด้านหน้าฮะปกติไม่ค่อยถ่ายนะคนนี้อ้าววันนี้ทำอะไรบ้างพี่
เอางั้นเลยเหรอ ก็คุณมาทำอะไรอะ ก็
เอาลิ้นหน้ามาติดลิ้นหน้าคาร์บอนครับ
ก็คุณมาทำอะไร เออลีน่าคาร์บอนครับ
สำหรับรถคันนี้ใครหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแต่เขาไม่ค่อยออกกล้องนะสำหรับคนที่อยากจะแต่งชุดแต่งก็เดี๋ยวเราขึ้นเพจไว้ด้านล่างแล้วกันนะฮะคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะผมจ่ายตังค์ทำเองแล้วก็แนะนำแฟนคลับของ 300 การาจมาใช้ติดบริการแล้วกันนะก็แนะนำลองมาใครมีปอร์เช่ใครมีเฟอร์รารี่ลัมโบหรือรถอะไรแล้วแต่เขามีหมดเลยอะชุดแต่งเบนซ์วีโต้งวีโต้มีหมดก็ลองมาติดตามกันดูครับตอนนี้ติดตั้งคาร์บอนอยู่นะฮะแล้วก็แต่งานอ่ะผมต้องบอกแบบนี้ฮะเราต้องอย่างสมมติเป็นงานปั้นอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยเอาตามใจไม่ได้อย่างคันนี้เราก็บีบคอเข้ามาว่าพี่ขอด่วนนะเราอยากขับ ก็เลยได้เร็วหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวเราฝากไว้แล้วกันเป็นยังไงก็ฝากไว้ที่แผ่นขึ้นเพจไว้ให้แล้วกันครับติดตามลองทักมาถามดูว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างแต่ที่เนี้ยปอร์เช่พวกเก้าแปดเจ็ด
บีบคอเลยเหรอ
เก้าแปดหนึ่ง คาเรล่ามีหมดสำหรับท่านใดที่ใช้ปอร์เช่อยู่
ล้อสปอร์ตอะนะ ถ้าเป็นสปอร์ตจะถนัด
สปอร์ตท่านถนัดนะฮะเริ่มพูดแล้วเริ่มคุยแล้ว
ไม่กลัว
นะฮะก็อ่ะงี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวดูติดตั้งเสร็จแล้วเป็นไงครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วฮะหล่อไหมฮะกูโคตรหล่อเลยโคตรชอบเลยตอนแรกถามพี่เขาว่าลิ้นหน้ามันมีแบบไหนบ้างมีคาร์บอนกับไม่คาร์บอนถ้าไม่คาร์บอนนานไหมสองวันได้ถ้าคาร์บอนน่ะสองอาทิตย์ขอสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมพี่พี่เขาก็จัดทำให้ก่อนครับก็ทำกับเขามาตั้งแต่มหาลัยอ่ะร้านเนี้ยก็คิดดูแล้วกันว่าเขาอยู่ได้ขนาดนี้ก็คงต้องมีฝีมือแล้วแหละสิบปีแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับท่านใดที่อยากจะแต่งรถปอร์เช่นะก็ติดต่อมาที่กายเจ็ดสองครับขึ้นเพจไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เขาก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเป็กเลสซิ่งฮะมาเปลี่ยนล้อครับไม่มีร้านหาร้านไหนนะฮะที่เปิดเวลานี้โทรมาครับตอนแรกโทรก่อนเว้ยสองสามสายเราก็บอกตอนแรกเราก็เรียกพี่แหละพอโทรเริ่มไม่รับบอกไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไม่รับกูวะเวลาจำเป็นตอนนี้กูไม่ไหวแล้วกูอยากเปลี่ยนล้อชิบหายใจจะขาดรับเว้ยโทรกลับมาช่วยชีวิตกูได้ขับมาเลยสองคันเปลี่ยนล้อเลยฮะก็ มาเปลี่ยนล้อโดยการเปลี่ยนยางใหม่นะฮะที่ร้านเป็กเรซิ่งนะครับในส่วนของ Porsche เขาบอกเขาไม่อยากทำปอร์เชเลยเขาทำกลัวแบบนู่นนี่นั่นทำได้แต่ขี้เกียจทำกูบอกว่าช่วยหน่อยเถอะก็มาทำคันที่รีบคือ Porsche นะอันนี้คือตัวเสริมอยากเปลี่ยนล้อก็เลยมาเปลี่ยนโรตีฟอร์มครับมีล้ออยู่ก็เลยมาเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเงี้ยจัดทรงนี่ก่อนก็เดี๋ยวค่อยไปใส่โช้คที่นาที่มันขี้บ่นอ่ะอยู่แถวสงขลาที่มันขี้โม้ขี้โม้อ่ะนะแจ่มอะไรแหลมจุงเบยอะไรที่ที่เด็กเยอะๆอ่ะนะฮะก็คันนี้มาฮะขึ้นแล้วขึ้นขายอย่างแล้วใช่ป่ะขายอย่างใครที่แวะเวียนผ่านมาแถวไซน้อยนะ search ได้เลยยางดีราคาถูกคุยได้มีงบเท่าไหร่คุยกับเขาได้นะฮะนี่เจ้าของร้านอยู่นี่เจ้าของร้านกับในรูปเนี่ยจะต่างกันนิดนึงเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูดนะฮะตอนนี้ดูดแล้ว
ป่วยมาสองปีแล้ว
ป่วยมาสองปีแล้วนะฮะอ่ะใครที่อยากจะทำอะไรที่ร้านเป๊กเป๊กทำอะไรได้บ้าง
ทำได้ทุกอย่างอะตอนนี้
นะฮะสักกระเบือยันเรือรบ
งานสร้างงานนู่นนี่นั่น งานสร้างถนัดมากครับ
นี่นี่นี่
ช่วงล่างในตัวตึงเลยครับตอนนี้
นี่ฮะทำอะไรแล้วไม่รู้รถเนี่ยเดี๋ยวเราจะยืมไปเล่นสงกรานต์ด้วยวันพรุ่งนี้
เชิญได้เลยครับแต่ตอนนี้สำหรับเสี่ยแชมป์นี่ให้ไปทั้งคันเลยฮะ
แต่ต้องต้องชวนไปด้วยนะกูขับไม่ได้ชวนไปเล่นสงกรานต์ด้วยนะฮะก็วันนี้สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กอยากจะทำช่วงล่างอยากจะสนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถนะทำเรื่องรถติดต่อพี่เป๊กได้ช่องทางไหนครับ
อ่า Facebook เป็กเรซิ่งครับ แล้วก็ทาง TikTok ครับกับเป็กเรซิ่งเหมือนเดิมครับเป็กเรซิ่งครับ
ตามได้นะวันดีคืนดีแม่งออกมาประมูลล้อชุดละพันนะฮะ
มีเยอะครับตอนนี้กำลังจะเปิดสาขาใหม่ครับ
ไม่มีใครบ้าเท่าคนนี้นะฮะ
ใช่ ล้อและของดีๆจะไปอยู่ที่สาขาใหม่หมดครับ ตอนนี้เราเรายังไม่มีตังค์เปิด
ครับ
ครับรอตังค์อีกแป๊บเดียว
ก็เปิด เปิดรับนายทุนนะฮะใครอยากเป็นนายทุนเป็นเล็กซี่ก็ติดต่อมาได้หรือใครอยากเป็นนายทุนสามร้อยกะลาก็ติดต่อมาได้นะฮะ
<laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จว่าเป็นยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เป๊กมากๆครับสวัสดีครับ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วฮะ นี่ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าปอร์เช่ผมครับเนรมิตตามความ เครียดของผมแล้ว คือทุกคนต้องพลอยตกกระไดพลอยโจรไปกับผมด้วยครับตอนนี้เวลาห้าทุ่มแล้วนะมันยังอยู่กับผมหมดเลยนะไอ้นี่ตื่นตั้งแต่ตีสี่ไปวิ่งไปดูรถระยองให้ผมสมุทรสงครามนครนายกนะฮะมันบอกวันนี้ต้องยกมือไหว้พวกมันเลยว่าขอหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงต้องขอบคุณพี่เป๊กด้วยแล้วขอบคุณทีมงานเป็กเรซิ่งด้วยนะฮะที่สละเวลาทำให้ผมนะฮะใครที่อยากจะทำรถติดต่อมาที่เป็กเรซิ่งได้เลยนะฮะมากกว่ามิตรมากกว่าการบริการคือมิตรภาพนะอย่างน้อยเรามาทำรถทำอะไรเงี้ยได้เป็นเพื่อนกันนะฮะก็ทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้นะฮะติดต่อมาได้เป็กเรซิ่งนะครับคือชอบเลยอะคันนี้ เดี๋ยวเราก็จะมีการปั๊มเบรกแดงนะฮะปั๊มเบรกแดงแล้วเปลี่ยนไฟซีนอน step ต่อไปครับเพิ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวทำจอ Android ด้วยเดี๋ยวติดต่อจอ Android นะ นะฮะก็ความสุขเล็กๆน้อยๆในการทำงานครับอันนี้คือพลังขับเคลื่อนในการทำงานชีวิตของผมคือการชอบการแต่งรถเราขายรถเพราะเราชอบรถรถที่เราจะใช้เราก็จะแต่งแบบนี้มันคือความสุข energy ในการทำงานของเราทุกๆวันเมื่อเรามี energy ในการพลังทำงานแล้วเขาเรียกว่าการพลังงานในการทำงานใช่ป่ะเราก็จะทำงานทำงานรถของลูกค้าได้ออกมาดีครับก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยแหละที่คอยสนับสนุนผมมาเสมอครับเดี๋ยวรอดู step ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อครับเทปนี้นะบอกเลยแม่งไปหลายที่มากๆสำหรับคันนี้นะแล้วทำเร็วด้วยทำเร็วมากรถคันอื่นนี่กูทำช้ามากแต่คันนี้กูทำเร็วมากเพราะว่าไม่มีรถขับครับขายแดกหมดแล้วทุกคันครับตอนนี้เหลือคันนี้สองคันนี้แหละครับเป็นรถคู่กายสปอนเซอร์อยากจะเข้าคันไหนก็ได้ Profender เค ดับเบิลยู อะไรมาได้เลยรับหมดนะฮะสำหรับวันนี้จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราดู step ต่อไปพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายเก็บอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้นะฮะไปเดี๋ยวขอบคุณพี่เป๊กก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้เราได้รับมอบหมายนะครับ ให้มาตกแต่งเจ้า Porsche ของคุณแชมป์สามร้อย เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ดี เค Xenon นะ เดี๋ยวเรามาถามเจ้าของกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรให้กับรถคันนี้เพิ่มเติมไปบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับอ่ะเดี๋ยวเราอยู่กับพี่เจ้าของร้านแล้วครับ ให้แนะนำตัวนิดนึงว่าพี่ชื่ออะไรครับผม
โอเค สวัสดีครับ ผมดีเคนัทนะฮะ จริงๆ ไม่ใช่เจ้าของร้าน เป็นน้องชายเจ้าของร้านนะฮะ
อ่า
เจ้าของร้านก็คือพี่เดียดีเคนะฮะ ก็ที่ร้านเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับพวกระบบไฟ
ครับ ครับผม
นะครับ ฟื้นฟูสภาพโคมนะฮะ
ครับ
โคมเก่าแตกลายงาเหลืองหมอง ไฟไม่ติด ไฟไม่สว่างนะฮะ เรามีการอัปเกรดให้ ถ้ามาพูดถึงเรื่องของ
ครับผม
Porsche เนี่ย
อ่ะ
Porsche เนี่ยเขาจะมีโรคประจำตัวอยู่ เช่น แตกลายงาอันเนี้ยเพื่อนๆที่ขับ
ใช่
Porsche เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องตกใจ เป็นอาการปกติของเขา
เจอกันบ่อยแน่นอน
ใช่ แล้วก็อีกกรุ๊ปหนึ่งนะฮะ ก็คือจะเป็นนี่สองคันนี้ก็คือแปลงหน้านะฮะ Porsche เดิมเนี่ยเขาจะเป็นซีนอน
ครับ
อ่ะก็มาแปลงเป็นตัวที่มันเป็นเขาเรียก minor change เป็น
อ่า
แอล อี ดี
ครับผม
เราก็มีการอัปเกรดแปลงระบบให้
ครับผมแล้วส่วนเจ้า เก้าแปดหนึ่ง คันนี้ที่ได้ทำการทำอะไรกับมันบ้างครับพี่
คันนี้นะฮะก็เปลี่ยนชุดซีนอนใหม่หมดนะครับ แล้วก็เป็นหลอดชนิดแบบ high lumen ซึ่งเป็นหลอดซีนอนที่ประสิทธิภาพสูงที่สุดแล้วนะฮะ
ครับผม
คราวนี้เวลาไปใช้ก็ใช้กันแบบสาดกันไปเลยไม่ต้องห่วง แล้วก็ที่สำคัญคือคอนเซปต์เราเวลาเราอัปเกรดหรือซ่อมแซมอะไรก็แล้วแต่หนึ่งเราจะอยู่มาตรฐานสากลก่อนอันดับแรกสองต้องไม่ผิดกฎหมายในประเทศไทย
ครับ ครับผม
นะฮะเพราะว่าไม่งั้นโดนเล่นแน่นอน
ครับ
นะฮะคันนี้ก็ไม่ต้องห่วงพอแปลงไปแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยกลัวเรื่องหลอดซีนอนมันสว่างเกินมันสว่างจริงฮะแต่ตัวนี้เขามีเลนส์ควบคุมแสงอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเราไม่ทำให้ผิดกฎหมายที่สำคัญคือผ่านมาตรฐานการตรวจสอบของขนส่ง
ครับ อ่าครับผม อ๋อ
หมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยเวลาไปต่อทะเบียนรถที่อายุเกินมาทำไฟไปต่อทะเบียนปรากฏว่าผ่านทุกคันตรงเนี้ยไม่ต้องกังวล
อ่า คือเข้าไปเจอกันที่ขนส่งได้เลยไม่ต้องห่วง
ใช่ไปเจอกันที่ขนส่งได้เลย
อ๋องั้นก็สบายใจได้สำหรับใครคิดจะมาอัปเกรดไฟเนอะ
ใช่ครับ
ครับผมก็อ่าผมขอฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับพี่ว่าที่นี่อยากเข้ามาทำต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเนี้ยพี่
ได้ถ้าเป็นหน้าร้านนะฮะร้านตั้งอยู่ที่กาญจนาภิเษกซอยเก้าถนนกาญจนาภิเษกนะครับถ้าใคร มี Facebook เข้าไปดูได้เลยนะฮะผ่านทางแฟนเพจ Facebook พิมพ์คำว่า ดี เค Xenon Thailand นะครับแล้วก็ Channel ของ YouTube เราก็มีพิมพ์คำว่า
อ๋อ
ดี เค Xenon Thailand เพื่อนๆใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็พิมพ์ต่อท้ายกันเข้าไปได้เลย
ครับ
เขาก็จะมีรีวิวให้ดูต่างๆนานาแล้วก็เรามีเบอร์ฮอตไลน์ฮะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะครับนี่นี่ช่องทางการติดต่อทั้งหมด
ครับผม อ่ะก็ขอบคุณมากครับพี่วันนี้ที่ดูแลเจ้า Boxster เก้าแปดหนึ่ง
ยินดีครับผม
ให้ครับผมก็
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเดี๋ยวว่าเจ้า Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง คันนี้จะไปทำอะไรต่อเดี๋ยวให้คุณแชมป์เขาพาไปเลยครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สรุปครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วสำหรับเจ้า Porsche Boxster คันนี้ของผมนะฮะ เราไปจัดทรงลงล้อสไตล์ สามร้อย Garagelife Showroom มาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ สรุปแล้วกันมีการทำอะไรไปบ้างนะฮะ หลังจากที่ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ รถเข้ามาเนี่ยเป็นสีขาวหลังคาแดง ผมเป็นคนชอบสีเหลืองอ่ะ เราจะเอามาขับเองด้วยนะฮะ ก็เลย wrap สีเหลืองครับ เป็นสีเหลือง Racing Yellow ของ Porsche ครับ ติดตั้งโดยร้าน Wrap Area ครับ และมีการ add-on ชุดแต่งครับ เป็นคาร์บอนนะฮะ ที่เสริมจาก Tech Art เข้าไปนะฮะ แล้วก็กิวข้างนี่ครับ เป็นคาร์บอนแท้นะฮะ จากร้านกายเจ็ดสองนะครับ พี่สงนะครับ ก็ติดตั้งมาเสร็จเรียบร้อยจากร้านกายเจ็ดสองอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะทำเสร็จออกมาได้รถที่ racing มากขึ้น ซิ่งมากขึ้น สวยมากขึ้น แล้วก็ทำให้รถเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นครับเราก็เอาไปทำการอัปเกรดครับ เปลี่ยนไฟหน้าให้เป็นซีนอน ขับไฟเหลืองอ่ะมันก็เฉยๆ เราก็เลยเปลี่ยนไฟหน้าให้เป็นซีนอนนะครับ แล้วก็ขัดเลนไฟหน้าทุกอย่างทำใหม่หมดจากร้านเดียซีนอนครับ มีการตกแต่งในเรื่องของล้อแม็กด้วย ลืมล้อแม็กด้วย ล้อแม็ก บี ซี Force นะฮะ เราก็ไปให้ทางที่ร้านของคุณเป็กเลสซิ่งครับ จากการยัดยางยัดล้อเข้าไปในส่วนของรถคันนี้ครับ เป็นอันที่เรียบร้อยสำหรับเจ้า Porsche Boxster คันนี้ครับ สูตรจัดทรงลงล้อสไตล์ สามร้อย Garage ครับสำหรับท่านใดที่ยังอยากจะครอบครองรถคันนี้ครับ เราจัดให้แบบนี้ในราคาที่ไม่ได้อัพเพิ่มขึ้นเลยครับ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ผมแต่งจัดเต็มไปไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากได้นะ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สาม ล้านบาทนะฮะ ใช้เงินดาวน์ประมาณล้านหนึ่งเบ็ดเสร็จออกรถได้สบายๆสำหรับเจ้า Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง คันนี้นะฮะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ จบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมี insert วิดีโออะไรสวยๆ ก่อนจบคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าชอบรถคันนี้มาซื้ออุดหนุนกันด้วยนะฮะ หมดไปเยอะสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจนะฮะ เราทำคลิปคลิปหนึ่งต้องใช้เงินมหาศาลขนาดนี้ เพื่อตอบสนองความต้องการของ เอฟ ซี ครับ คิดดูแล้วกันครับว่าเราจะเหลือตังค์หรือไม่นะฮะ อยากให้ทุกคนช่วยอุดหนุนด้วยเนี่ยเปิดมาไม่มีตังค์แล้วนะฮะ ช่วยกันอุดหนุนด้วยแล้วกันสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนพวกเรา สามร้อย การาจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกับ channel YouTube ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจเราง่ายนิดเดียวครับ โอนเงินมาให้ก็ได้ คอมเมนต์ก็ได้ ซื้อรถผมก็ได้ครับ สบายๆสำหรับท่านใดที่อยากจะ support พวกเราครับสำหรับวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนกับ อี พี นี้ครับจัดทรงลงล้อ Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง คันนี้ครับ